สวัสดีครับผมจ้าเฉินเมืองไทยทีมครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืน อัดลมแบบ วาล์วนะครับ แบบวาล์วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด 8 มิลนะครับลำกล้อง 8 มิลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบที่ง่ายครับเฮ็ดง่ายนะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับ ที่เฮ็ดตาม บางคนก็ เฮ็ดได้ยิงได้นะครับแรงนะครับบางคนก็ยิงบ่แฮง หรือว่า สูบลมเราเก็บลมมาอยู่นะครับ สำหรับหลายท่านที่เกิดปัญหานะครับที่ ได้ถามเข้ามาใน ข้อความนะครับ ใน YouTube ส่วนมากปัญหามันจะเกิดจากตรงนี้ครับไอสอนล้มไอตรงนี้ครับ เวลาเราสปริงออกแล้วเวลาเราจะขัน เข้าไป ในจุบมอไซค์นะครับ ขันมาแน่นนะครับเวลาสูบมันจะย้อนกลับนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่ามันฝืดนะครับเวลายิงนะครับมันจะไม่แรงนะครับ ลมมันจะออกซ่ามันจะไม่แรงนะครับ เราจะต้องเฮ็ดให้มัน ลื่นๆนะครับ กดง่ายนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งการสูบนะครับ ต้องอัดลมให้มันแน่น นะครับ มันก็จะมีวิธีอัดลมอยู่ครับ บางคนจะไปสูบแบบง่ายๆบ่ใส่แฮงมันกับบ่แน่นนะครับมันกับบ่แรงเด้ มาดูวิธีการสูบลมนะครับสูบตรงไหนให้มันแน่นนะครับ นี่ครับผมก็จะตั้งกับพื้นอย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อัดเข้าไปครับอัดให้มันแน่นที่สุดครับ นี่ครับแน่นแล้วครับ นี่คือแน่นนะครับ ผมจะลองยิงให้ดูว่ามันจะแรงขนาดไหน เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ นี่ครับ ทะลุสอดเลยครับเขาตรงกลางเลยครับ แล้วลูกไปทางไหนล่ะปัดนี่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปยิงนกครับไปลองยิงนกบ้างครับ 1 2 3 4 5โอ้หาเทียกับพอแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปยิงนกพิราบเด้อ นกพิราบครับนกพิราบ ไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาไปยิงนกพิราบครับ โอ้ยบ่ได้เอา ขาจับกล้องมาไหมครับ จะยิงมือเดียวได้บัดทีนี้ เบิ่งนะครับจะถึกบ่ เต็มเต็มครับพี่น้อง เต็มครับพี่น้อง เต็มเต็มครับพี่น้องครับเต็มเต็มครับ นั่นเห็นว่า เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า เห็นว่า ตึกใส่อ่ะ แม่มากลางเอิกเลยเห็นว่า นี่ครับ นกพิราบครับ เต็มหน้าเอิกเลยครับ ปืนอัดลม แบบว้าวครับแบบง่ายๆครับ วิธีทำผมก็ได้แนะนำไปใน คลิปที่ผ่านๆมาแล้วนะครับ การสร้างของสร้างอย่างก็สร้างใน Lazada ได้หมดนะครับมีทุกอย่าง นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อยู่ในงบนะครับที่เขาพอที่จะหาได้นะครับว่าในหลักร้อยนะครับก็ นะครับ